สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ขอเสนอ ข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ หลวงพ่อพุทธทาสภิกขุกล่าวไว้ว่า จงทำกับเพื่อนมนุษย์โดยคิดว่าเขาเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายของเรา ถ้าเราคิดกันอย่างนี้ก็จะไม่มีความขัดแย้งใดๆเกิดขึ้น